สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ
ส่งฟรี
ส่งฟรีให้ด้วยนะ
ถ้าสนใจพิมพ์บอใบไม้ศูนย์สอง
ใครถ้าใครสนใจพิมพ์บอยไม้ศูนย์สองมาได้เลยค่ะพี่
เพราะว่าเมื่อเช้าเปิดอยู่
ลูกค้าบอกว่ารับสองลูก เป็นสเวตเตอร์ขนนุ่มใช่ไหมคะ
เดี๋ยวหนูเปิดรหัสให้
เดี๋ยวทำรหัสให้ค่ะ
เดี๋ยวหนูเปิดรหัสให้นะคะพี่ ใช่ค่ะสเวตเตอร์ขนนุ่ม
อืม
รอแป๊บนึงนะคะ
รอผ่าหน้าอันนี้เลยค่ะพี่ กระสอบนี้เลยฮอต
ขอเร่งก่อน
บอสผ่านหน้าโปรปะไม่ได้โปรใช่ไหมสามเก้าเก้าสิบ
สามเก้าเก้าสิบ
มีอีกไหมคะกระสอบสามพันห้าแบบที่เปิด มีค่ะพี่ แอล เจ็ดสิบสอง ลูกใหม่พิมพ์นอหนู ศูนย์สองได้เลยนะคะพี่ นอหนูศูนย์สอง
นี่ให้มาตัวนี้
ตัวแรกปึ้งเชอรี่คร
เชอรี่ค่ะ
ั บ
สวยมาก
สวยมาก
ตัวนี้เมื่อเช้าสต็อกมีเก้าสิบ
อันนี้เป็นงาน
กะเมื่อเช้ามีเก้าสิบตอนนี้เหลือสามสิบ
สามสิบเท่านั้นครับให้ไวเลย
ใช่ดึงสองลูกดึงสองรอบ
โอ้โห
เดี๋ยวมาชมงานกันนะ
สวยมากอ่ะ ขอรหัสรอสักครู่นะคะพี่น้องกำลังสร้างรหัส
ปึ้ง
ของของ
ให้นะ
ผักคร
พี่ที่นับขนันุ่มดึงให้เรียบร้อย
บ
โอเคค่ะ
ค่ะ ดึงดึงยอดเรียบร้อย
หนูดึง หนูดึงให้แล้วนะ
ป้ายห้อย
ประมาณกี่ตัวคะ อันนี้เก้าสิบบวกลบ
เก้าสิบบวกลบเหมือนกัน
ประมาณสิบ
เออบวกลบ
บวกลบบวกลบ <laughs> เป็นรกแล้วนะวันนี้
เก้าสิบบวกลบเหมือนกันค่ะพี่
เอ อ
เท่ากันเลย
ใช่ ต้องสอบแล้วล่ะ
เรื่องทรงขอบก็มีครับสวย
ใช่ไหม
ผ่าหน้าที่ไม่ติดตัวยาว
มาก
ไม่ติดตัวยาว
ไม่ติดตัวยาว
ไม่ติดตัวยาวไม่ติดผ้า
ผ้าคัน
ไม่ติดผ้าคัน
คันลูกค้าตัวสั้นคาร์ดิแกนนะบางที่เรียก ซี ดี จี บวก ซี ดี จีอะไรอย่างงี้
อ่าลูกค้าชอบมาถามเนาะ
ใช
ใช่คาร์ดิแกนหนาปานกลางคือรุ่นเดียวกันนะลูกค้านะ
่
รุ่นเดียวกันเลย How much รุ่นนี้
หนาไหมคะ อันนี้จะเป็น
หนาปานกลาง
หมาหนาปานกลาง
ปานกลางครับ
ปานกลางถึงหนามากไม่ไม่มีบางนะลูกค้าถ้าชอบบางเล่นอันนี้ไม่
ใช่ ไม่ติดตัวบางนะ
จะไม่ติดตัวบางนะคะ
ได้
ถ้าใครชอบบางจะไม่เล่นตัวนี้ไม่ได้นะคะพี่
ใช
น่ารักม่าก
เพราะถ้าบางเลยมันจะมีแบบบางจ้อยที่เป็นแบบคาร์ดิแกนธรรมดาไง
ใช่ บางจอย บางจอย
เออมันจะมีบางจ้อยเลย
อันนี้จะเป็น Blue แอล ดับเบิลยู ยี่สิบ นะคะ
ใช่ค่ะ
สเวตเตอร์
เนี่ย
อันนี้จะเป็นไหมพรมผ่าหน้า
เนี่ย feel งานเปียลูกค้างานเปีย
อันนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะแอดปอส
อันนี้ราคาอยู่ที่
สาม
สามพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
ค่ะ
กรากล่าวกล่าวสิบบาท
ส่งฟรีครับผม
อืมอ่าส่งฟรี
นี่
อุ้ย
กระดงกระดุมครบ
กระดุมมุก
มุกครบทุกเม็ด สวยนะ
สวยมาก
ตอนนี้เหลือแค่สามสิบแล้วแก
เอาให้ทันนะ เอาให้ทันวันนี้นะ
เหลือแค่สามสิ
ไม่ทันหมดนะ
ครับ
ไม่ทันหมดนะ
รหัส ซี เอฟ พร้อมแล้ว รหัส ซี เอฟ อะไรคะ
ปอปลาหนึ่งหนึ่งครับ
อ่า
รหัส
ปอปลาสองสองครับ
ลูกรีวิวปอปาหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งคร
ปอัปาหนึ่งหนึ่งถ้าลูกใหม่ปอปาหนึ่งสอง
บ
สองสอง
สองสอง
ขอบคุณมาก
ครับ ขอบคุณครับปอปานะคะพี่
ขอบใจมึงมาก
ปอปาหนึ่งหนึ่งค่ะพี่
ลูกใหม่ปอปลาสองสองคร
ลูกใหม่ปอปาสองสองั
บ
ถ้าใครไม่ทันลูกนี้เอาลูกใหม่ได้เลย
เอาลูกใหม่ได้เลยล็อตเดียวกันค่ะเพิ่งมาเลยพี่
ปอปาสองสองมาได้เลยค่ะพี่ ลูกใหม่นะ
ผ่าหน้า
ได้เลย
ผ่าหน้า
ค่ะ
ไปแล้วค่ะ
ฮิตจริง
ตัวเอาครับขอบคุณครับ
ฮิตไม่ฮิตดูจากยอดขายได้เลย
จริง
ใครไม่ทันพิมพ์ลูกใหม่ปอปลาสองสองเข้ามาได้เลยครับ
แม่ไม่เล่นนะ
คร
แม่ตัวนี้สวยมาก
ับ สวยมาก
โอ้โห
สวยจริง
ตัวนี้ห้ามห้ามกระดุมหายเลยนะเพราะว่ากระดุมดูดิกระดุม
ถ้าหายก็คือต้องยกเซ็ตใช่ไหม
ใช่กระดุมกระดุมดิ
เออสวยเกิน
โอ้
เกิน
คือหายแล้วหาไม่ได้ด้วย
โห สวยมาก
นี่ลูกค้าดูนะ
ประเด็นอะ
ตัวไม่จ้อย แน่นหนานุ่ม
ตัวไม่เล็กนะ
หนักหนักจับราคาได้ร้อยอัพสองร้อยอัพ
ใช่แล้วตัวเนี้ย เป็นสีดำที่แบบว่า
จับราคาแบบร้อยสองร้อยอัพได้เลยอ่ะ
ปัง
ใช่ค่ะ ลูกค้าบอกว่ามีบู บูมีไหมพรมบางไหมคะ มีค่ะพี่จะเป็นห้าห้า
มีค่ะ
แอล นะ จะเป็น ห้าห้า แอล
รหัส ซี เอฟ ห้าห้า แอล
รหัส ซี เอฟ ห้าห้า แอล โบใบไม้ศูนย์สอง
ศูนย์สอง
ค่ะพี่ ใบไม้ ศูนย์สอง นะคะ มีกางเกงยีนขายาวไหมคะ
ยีนใครเออยีนลิซ่าลืมเลยเมื่อเช้าคุณนัทกับว่าไอตัว แอล สามสองไงเรามีเรามีตัวยีนทรงบอยอ่ะมีของ
แอล สามสองอ๋อ
ลูกค้าไม่รู้ก็เลยไปรอแต่ เอฟ พี เจ กัน เออมีนะแต่ว่าไม่ได้เอามาเปิดเลยวันนี้
แล้วก็จะมีเป็นงานจัดเซตอะลูกค้าเอาไหมคุ้มเหมือนกัน
ใช่
แล้วก็จะมีเป็นงานจัดเซตด้วยนะคะ คุ้มเหมือนกันค่ะพี่
มีงานจัดเซตแล้วก็มียีนทรงบอย แอล สามสอง
ตอนแรกหนูคิดว่ากระดุมมันหักนะ แต่เขาเป็นกิมมิค
เป็นกิมมิคใช่ใช่ดุมเซี่ยว
<laughs> ใช่ เสื้อวันจันทร์
สวยอ่ะ
โพลีทำงานมีไหมคะ
มีค่ะ มี
มีค่ะพี่
มีใช่ไหม มีไปก่อน
มี
มีค่ะ
สี่หนึ่งหนึ่ง เค ดับเบิลยู อี งานญี่ปุ่นนะคะแล้วก็ โกดสี่หนึ่งหก
อ่าโกสี่หนึ่งหก
กางเกงวินเทจสองพันเก้า
กางเกงวินเทจ
เกาหลีก็มีนะวายจี
เกาหลีไว้เกาหลีศูนย์ศูนย์หนึ่งสามค่ะ นะคะ มีเยอะเลยลูกค้า
ลูกใหม่ปอปลาสองสองเข้ามากันได้เลย
วิอันนี้เป็นซิกลาก
อันนี้ลูก ลูกค้าเอฟแบบรัวมากปอปาสองสองขอบคุณมากค่ะ
ใช้กันเยอะไง
ลูกค้าถามว่าโพลีทำงานมีไหมครับ
ผ่าหน้า
มีครับ
ไอ้มอสดีเลย คุยกัน
เหมือนเรา เหมือนเราฮะ
ไม่ได้คอมเมนต์ไอ้มอสดีเลย
ขอบคุณมากค่ะพี่ชีดา
ขอบคุณค่ะ
บอยไม้ศูนย์สอง
ขอบใจมากๆ
เหมือนเรา ห้าจีน้องมอสสามจี
ขอบใจที่มึงยังอ่านให้กูฟัง
มึงช่วยกูได้เยอะ ขอใจมาก มีน้ำใจมากเลย
เฮ้ย ลูกค้าบอกว่าโปรอ๋อที่หนูลงไปเมื่อกี้เมื่อสักครู่
ยี่ห้าเอสมันพันกว่าบาท
คนลาวมาเลย
พันห้า
แต่ว่ามัน
คนลาวมาเลย
มันเหลือกี่ลูก
มาหนูที่หนูดูประมาณสิบกว่าลูกมั้งสิบหกลูก
โอ้เป็นเดรส มันก็จะเป็นเดรส รหัสอะไรคะ ยี่สิบห้า เอ
เดี๋ยวหนูสร้างให้นะคะพี่รอแป๊บหนึ่งนะ
S ครับ
ลูกค้าบอกว่าพี่จีน่ากับน้องจีโน่ <laughs>
ฮะ
ค่ะพี่จีน่ากับน้องจีโน่
คืออะไร
ปอปลาสองสองนะครับ
อุ้ยเหลือสิบสองเอ่อป้ายเรสครับป้ายเรส
ปอป้าส่งส่งมาได้เรื่อยๆเลยค่ะพี่ตอนนี้เหลือไม่รู้ว่าไม่รู้กี่ลูกแล้ว เมื่อเช้าเหลือเก้าสิบตอนนี้เหลือสามสิบลูกตอนนี้น่าจะไม่ถึงประมาณยี่สิบแล้วมั้ง
อ่าปอปลาสองสองเข้ากันพิมพ์เข้ากันมาได้เลยครับผม
ครับ
ได้หมด
ครับผม วันนี้เรา